นี่เราจัดการ ปูนร้อนดิน
โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเสกเกมครับผม อัดฟางซิ่ง สามรอบครับผมได้ไปแล้ว52ก้อนครับ แต่เจ้าของจะเอาแค่100ก้อนครับผม ลงไปแล้วประมาณกี่นาทีประมาณ15นาทีแล้วมั้ง ประมาณ15นาทีครับ ได้ไปแล้วประมาณ60-70ก้อนครับ ก็ ตั้งแต่มีมาก็งานได้เลยครับ หมูที่สุดแล้ว ก็เป็นน่าจะ105มั้งเกี่ยวเนาะ นี่ครับ ไม่รู้ใส่เกียร์อะไรน่าเกียร์2มั้งเนาะ
สองหาย ไปวิ่งเอาวิ่งเอา
PTO ก็น่าจะ750ก็ไม่น่าจะหรอก
เสเกีย
750 เลยแหละ
เนาะ สีช่วยโอ้
เออเสียตีที่แบบกับเต่า ก็บุญตัวแล้ว
กัน ร้อยก้อนแค่ภาษา
ก็บุญตัว คือดูเนียน บางดุนยลึกจริงๆพอลึกบุญตัว
ว้าติดหนืดเลยครับเครื่อง <laughs> เสียงหนืดเลยฮะ
ปุ๊บเลย
ห้ารอบแล้วครับ5รอบแล้วเดี๋ยวก็ดูก่อน ได้15ก้อน85แล้ว85ก้อนแล้วครับ
เราต้องทำไว้ ก็ตั้ง
ฮะ
ดอกเลย
เหยียบก้อนเนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้เข้าใหม่ก้อนหนึ่ง แตกไปหนึ่งครับโอ้ย ไม่เป็นไร มาแบบนี้เสียเกมชอบครับเสียเกม ก็ วิ่งนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่4-5 ไร่ครับ ก็ไม่เคยได้งานแบบนี้หรอก เอาให้หมดเลยมั้ง <laughs> เจองานแบบนี้นี่ หมูครับ ก็ มันก็มียากมีง่ายแหละนะงานต่อไปก็ จะเป็นฟางบางๆครับ ไปดูนาแล้วนาก็เล็ก ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับรอยก่อน งานก็มียากมีง่ายครับเป็นปกติ เสียเกมอัดเต็มที่ครับผม
ไม่ถึง20 นาที
ใช้เกียร์อะไรเมื่อกี้
ต้องไง
โอ้สองไฮ
รถ อันในช่างฟ้าต้องเรียกมาต้องเรียกช่างฟ้ามาดูก่อน
สองไฮครับ
ช่างฟ้าว่าใส่ในโล3โล4ในโล3โล
แตกไปหนึ่งครับ
103ก้อน หยิบแตกไปหนึ่งถุง 4-5 รอบ
อยู่ตรงนั้น
เอาหมดเลยก็ได้
หมดมันไม่มีที่ไว้เอาไปไว้ตรงไหน
มีแค่1 2 4 รอบเอง
สามรอบสี่รอบสี่รอบก็ 100 นั่น
นี่ขนาดไม่ได้เอารอบข้างข้างสุดนั่น ไม่เอารอบข้างสุด
<laughs>
แต่ถ้ามารวยว่าไม่เอาข้างหรอกถ้างั้นโจะเลย
นั่นแหละยังไงมันก็เหลือฟัง
นั่นแหละยังไงก็เหลือดูแล้วยังไงก็เหลือ เนี่ยเสียดาย2-3 นานเนี่ยนะ
เนาะ
ทำไมไม่มีใครนี่เนาะ
หาคนมาเอามา บอกแล้วเดี๋ยวหาคนมาเอาให้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ
20 นาที
เห็นนาวิ่งใหญ่ๆก็เลยเอา ให้มาชมกันครับ
มา
bye bye ครับสวัสดีครับ
ได้ไม่รู้มาชมหรือมาด่าเรา <laughs>